บางทีก็จับทางไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ โมลีเอาแข้งไปก่อนครับ หวดเน้นๆครับทีอีกทีนึง
พยายามจะศอกเอาเจอศอกขวาครับเอาละหมัดขวาของยอดไอคิวครับ ศอกขวาครับเจอหมัดขวาคืนมา เอาละครับแตกแล้วนะครับได้เห็นเลือดแทงครับ
เกตยังมีบวกอยู่นะครับ
ศอกซ้ายเตะซ้ายครับ
โมลี
เตะขามาครับมรลีครับก่อนครับเจอศอกซ้ายเจอศอกซ้ายครับศอกขวาครับ
โอ้โหยำครับยำใหญ่ครับยำใหญ่ใส่สารพัดครับตอนนี้ครับศอกครับบรรจงฟันอีกทีหนึ่งฟันอีกทีโอ้เละครับตอนนี้เละไปกดมาฟันอีกที
ศอกขวาครับอะไรครับตอนนี้ปูเลงปูเลงแล้วครับมรลีเจอศอกขวาครับพยายามฮุกซ้ายดักเอาไว้เตะซ้ายสูงครับ
ดูจะปิดเกม
ต่อยขวาลำตัวครับ ต่อยซ้ายลำตัวศอกขวาบนสับศอกขวาไปเอาไว้ครับหมัดขวาซ้ายครับแทงเข่าขวาครับอึดถึกทนดีเหลือเกินครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายหมัดขวาโดนกับปั้นขวาครับหมัดขวาของ ไอ้ยอดไอคิวศอกซ้ายครับ ไปต่อครับเตะซ้ายครับยอดไอคิว แม่ศอกนี่คล่อมไปครับสับศอกขวาครับอึดถึกทนหรือว่ายังไงครับเตะซ้ายยอดไอคิวเตะขวาขึ้นมาโดนกับปั้นซ้ายครับ เตะมาแทงเข่าซ้ายสับศอกขวาครับศอกขวา
พยายามครับพยายามหาจังหวะเร่งตัดลำตัวเอาละครับชุดนี้ปิดเกมไหมปิดเกมไหมครับติดอยู่ที่มุมสับสับสับแล้วเสียบเอาสับไปก่อนต่อยอีกทีฟันฟันซ้ายฟันขวาครับฟันเข้าไปครับแต่ยังมีโต้ครับโอ้โหดูครับยังมีโต้ครับไม่มียอม
คือไม่